จำนวนกว่า สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบ กว่าล้านหน่อย ซึ่งในนั้นเราสามารถแจ้งรายละเอียดดังนี้สร้างสิงห์ดูสองหน่วย แล้วก็สร้างสำเร็จไปแล้วสิบสองยังยังกำลังการทำการก่อสร้างอยู่สิบหน่วยรวมมูลค่ากว่า แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านกีบสร้างหอแจกทั้งหมดสามสิบสี่หลัง ในนั้นสำเร็จไปแล้วสองยังคงค้างอยู่สิบสองหลังรวมมูลค่าการก่อสร้างแล้ว สิบพัน ล้าน เอาสิบอ่าสิบหนึ่งหมื่นเท่าไหร่หนึ่งหมื่นล้านหนึ่งหมื่นกว่าหนึ่งหมื่นล้าน แล้วการสร้างกุฏิได้อีกหนึ่ง ร้อยเก้าสิบแปดหลังสร้างสำเร็จไปแล้วหนึ่งร้อยสิบสี่หลังยังคงค้างอยู่ ห้าสิบสี่หลัง หมดมูลค่าไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสี่ ล้านหน่อยหอกองอีก หกสิบสามหลังสร้างสำเร็จไปแล้วสี่สิบหกหลังยังคงค้างอยู่สิบเจ็ดหลังมูลค่าการก่อสร้างกว่า สองพัน กว่าล้าน ห้องน้ำ สามร้อยสี่สิบเก้าห้องมูลค่าการก่อสร้างไป สี่พัน กว่าล้านประตูโขงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ปอง สำเร็จไปแล้วสาม สามร้อยสี่สิบเก้าปองนะครับเป็นห้องน้ำประตูโขงอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบปองสำเร็จไปแล้ว หกสิบเจ็ดปองยังคงค้างอยู่ห้าสิบเจ็ดปองมูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เจ็ดร้อยเก้า ล้านหน่อยแล้วก็กำแพงวัดอีกสามสิบสี่แห่ง สำเร็จไปแล้วสามแห่งยังคงค้างอยู่สิบสี่แห่งมูลค่าการก่อสร้างอยู่ หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบเอ็ด ล้านกีบหน่อยอันนี้เป็นงานเรื่องของสาธารณูปการในการก่อสร้างของวัดหน่อยแต่นี้ยังมีภาคส่วนหนึ่งคือภาคส่วนสังคมสงเคราะห์อยู่ในสังสาธารณูปการเช่นเดียวกันหน่อยเป็นงานสังคมสงเคราะห์นอกจาก ช่วยสร้างสิ่งสาธารณสาธารณประโยชน์แล้วยังได้เป็นสิ่งของและสิ่งของ ซึ่งเป็นการช่วยช่วยเหลือสังคม ช่วยสงเคราะห์ชีวิตประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก เต้าโฮมศรัทธาตัวแขวงไปสงเคราะห์ ดังเช่นงานงานฌาปนกิจศพของประธานอดีตประธานนะอดีตประธานเป็นประธานแขวงสะหวันนะเขตก็ได้ สมทบสะสมทบทุนสองเศร้าล้านห้าแสนกีบต่อจากนั้นแล้วภายในแขวงอปส แต่ละขันก็ยังได้ซอยเหลือสงเคราะห์พระสงฆ์สามเณรที่เจ็บไข้ได้ป่วยและมรณะมรณภาพดังนั้นเรื่องงานการสังคมสงเคราะห์ของอปสแขวงเรามีดังนี้หน่อยเนาะ หนึ่งปีสองพันเก้าได้รับมอบหมายจากศูนย์กลางอปส ให้แขวงสะหวันนะเขตรับผิดชอบสงเคราะห์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมภัยธรรมชาติแขวงเซกองและเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเอง ซึ่งทางแขวงทางอปสแขวงได้ร่วมกับองค์การจัดตั้งภาครัฐแขวงได้ปลุกระดมขวนขวายน้ำใจจากพ่อแม่ประชาชนชาวแขวงสะหวันนะเขตซึ่งทั้งมีทั้งข้าวสารเครื่องใช้ต่างๆพร้อมทั้งเงินสดเจ็ดสิบล้านกว่ากีบสองอปสแขวงสะหวันนะเขตและกับเมืองได้สมทบกับคณะการปกครองและจัดตั้งปลุกระดมทุนฮอนจากประชาชนสมทบกัน ช่วยเหลือปกปักรักษาก่อสร้างปัวแปลงถนนหนทางซึ่งมีหลายระดับทั้งระยะสั้นและระยะระยะยาว บ้านต่อบ้านเมืองต่อเมืองและมีจำนวนหลายเช่นตลอดห้าปีที่ผ่านมาสามารถระดมทุนได้กว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้า ล้านกีบนะเฉพาะสร้างทางอย่างเดียวสาม แล้วก็ยังได้สร้างโรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญเป็นบ่อนผลิตทรัพยากรมนุษย์ของชาติฉะนั้นใน แต่ละปีทางอปสแขวงได้จัดได้หาได้เป็นกำลังแห่งในสำคัญในการช่วยเหลือภาครัฐสร้างโรงเรียนตามเมืองตามเขตบ้านต่างๆมีทั้งองค์การศาสนารับผิดชอบสร้างให้โดยตรงเช่นว่าประธานอปสแขวงคือท่านมหามรณบุญนครได้นำพาประชาชนสร้างโรงเรียนมัธยมหนึ่งแห่งเป็นอาคารขนาดแปดเมตรคูณให้สี่สิบสองเมตรสองชั้นสิบสี่ห้องเรียน มีสิบสี่ห้องจะเป็นห้องเรียนสิบสองห้องและห้องการสองห้องเริ่มก่อสร้างในปีสองพันถึงปีสองพันสิบเอ็ดและยังพันเสร็จสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าหมดมูลค่าการก่อสร้างไปแล้วห้าร้อยแปดสิบล้านกว่ากีบอะไร ในงานที่สี่เรื่องการก่อสร้างโรงหมอสงฆ์ ทางตัวนี้ทางสงฆ์รับผิดชอบเนาะเนาะทางโรงหมอสงฆ์นี่ประธานอปสแขวงได้สมทบกับอำนาจการปกครองภาคส่วนอื่นที่นั่นเกี่ยวข้องและก็ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ลงมือการก่อสร้างโรงหมอสงฆ์ ตึกสงฆ์อาพาธอยู่ที่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตตั้งแต่ปี สองพันสาม และก็สำเร็จไปแล้วเมื่อปี สองพันเจ็ด สิ้นมูลค่าการก่อสร้างไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านกีบนะ ส่วนข้อที่ห้าส่วนที่ห้าของการสังคมสงเคราะห์นอกจากนั้นแล้วทางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวแขวงสะหวันนะเขตยังได้สืบต่อสร้างสาธารณประโยชน์แก่สังคมมีเรื่องงานงานหนึ่งคือการสร้างขัวข้ามห้วยห้องสมทบกับอำนาจการปกครองและนำพาประชาชนสร้างในสี่แห่ง ซึ่งมีทั้งขัวประเภทไม้ขัวประเภทเหล็กเสริมเบตงเสริมเหล็กขนาดต่างกันคิดเป็นมูลค่ากว่าสองร้อยล้านกว่ากีบนะ วันนี้ทั้งหมดนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องงานของห้องการของการเป็นเลขาของประธานอปสแขวงหน่อยเรื่องงานของห้องการอปสอปสแขวง สะหวันนะเขตเป็นกองเลขาที่อำนวยความสะดวกในการเคลื่อนไหวของทุกกรรมาธิการและเป็นหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนอย่างตั้งหน้าส่วนเรื่องงานของของการอปสมีดังนี้ของการอปสแขวงมีพนักงานเบิดอยู่ห้าองค์นะแล้วก็รับเอกสารขาเข้าอยู่หกสิบสี่ฉบับเอกสารขาออกอยู่ สี่ร้อยเก้าฉบับ ในนั้นได้เป็นเกียรติรับนิมนต์จากทางศูนย์กลางอปสไปร่วมศาสนากิจอยู่ต่างประเทศอยู่ห้าครั้งโดยไปทางประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยมีสองครั้งเมียนมาอยู่หนึ่งครั้งแล้วก็กัมพูชาหนึ่งครั้งและไปอินเดียอีกหนึ่งครั้ง นอกจากนั้นยังได้รับมอบหมายจากศูนย์การศึกษาศูนย์กลางอปส ศึกษาสงฆ์ศูนย์กลางและเป็นเจ้าภาพจัดกองประชุมใหญ่ศึกษาสงฆ์ทั่วประเทศอยู่หนึ่งครั้ง ในนั้นบรรดาในเรื่องงานที่ผ่านมายังมีจุดดีจุดอ่อนที่ยังคงค้างกันหน่อย โดยในระยะ ໄລຍະກອງປະຊຸມຄັ້ງທີ ຫ້າ ຂອງສູນກາງ ອພສ ໃນເທື່ອກ່ອນ ເຖິງປັດຈຸບັນບັນດາຄະນະ ອພສ ແຕ່ລະຂັ້ນກໍໄດ້ມີການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານຕາມປົກກະຕິໂດຍບໍ່ໄດ້ຂາດ ອພສ ຂອງເຮົາໄດ້ນຳພາກັນພ້ອມໃຈກັນສ້າງສາບູລະນະປະຕິສັງຂອນວັດຖຸບູຮານປູຊະນີຍະສະຖານໃຫ້ມີຄວາມສວຍສົດງົດງາມ ອພສ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົາມີຄວາມສາມັກຄີພາຍໃນພະສົງສາມະເນນຢ່າງແໜ້ນໜາ ສະແດງອອກໃນການປະພຶດຕົນເປັນໄປຕາມທຳມະນູນປົກຄອງ ທຳມະນູນ ແລະ ທຳວິໄນ ພ້ອມກັບມີການເຄົາລົບຊຶ່ງກັນແລະກັນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນເຄົາລົບຕໍ່ອົງການຈັດຕັ້ງໃນສາຍຂອງຕົນ ແລະ ບ້ານເມືອງ ລະບົບການຈັດຕັ້ງຂອງ ອພສ ແຂວງແມ່ນໄດ້ປະຕິບັດຕາມທຳມະນູນປົກຄອງສົງ ແລະ ປະຕິບັດຄຽງຄູ່ໄປກັບການຈັດຕັ້ງຂອງຂັ້ນແຂວງ ຊຶ່ງມີການແບ່ງການບໍລິຫານຂັ້ນແຂວງ ຂັ້ນເມືອງ ຂັ້ນເຂດ ຊຶ່ງມີການຮັບຜິດຊອບວຽກງານຕາມຂອບເຂດສິດທິໜ້າທີ່ຂອງຕົນ ເອົາເວລານີ້ໄປບາດເຄົາລົບຄຽງຄູ່ກັບຈຸດດີຜົນງານທີ່ ອພສ ຂັ້ນ ອພສ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດຍາດມາໄດ້ນັ້ນ ກໍຍັງມີຈຸດອ່ອນ ແລະ ຂໍ້ຄົງຄ້າງອີກ ດັ່ງນີ້ ໜຶ່ງ ຍັງມີພະສົງສາມະເນນຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ຍັງຂາດຄວາມຮູ້ພື້ນຖານທຳມະຂອງພະສຳມາຂອງສາສະໜາ ກໍຍັງໂດຍສະເພາະແມ່ນພະທຳວິໄນ ໂดຍມີການປະພຶດຕົນຜິດຕໍ່ພະທຳວິໄນ ລະບຽບກົດໝາຍບ້ານເມືອງ ເຫັນແກ່ປະໂຫຍດສ່ວນຕົນຫຼາຍແກ່ຫຼາຍກວ່າປະໂຫຍດສ່ວນລວມ ຊຶ່ງເປັນສາເຫດໜຶ່ງທີ່ພາໃຫ້ເຮັດໃຫ້ເສຍພາບພົດຂອງພະສາສະໜາ ສອງ ຄວາມຮັບຜິດຊອບໃນໜ້າທີ່ຂອງພະສົງທີ່ຢູ່ໃນການຈັດຕັ້ງຍັງບໍ່ແນ່ໜັກແໜ້ນເທົ່າທີ່ຄວນ ປະຕິບັດໜ້າທີ່ທີ່ຕົນໄດ້ຮັບມອບໝາຍ ພະສົງບາງຕົນຍັງຂາດນ້ຳໃຈເສຍສະຫຼະ ນອກນັ້ນຜູ້ທີ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດຍັງມັກນຳໃຊ້ຄວາມຮູ້ດັ່ງກ່າວເຂົ້າໃນການຫາແສວງຫາຜົນປະໂຫຍດສ່ວນຕົນຫຼາຍກວ່າປະໂຫຍດສ່ວນລວມ ສາມ ການເກັບກຳຂໍ້ມູນສະຖິຕິ ແລະ ຜົນງານຂອງຄະນະສົງທີ່ເຮັດແກ່ສັງຄົມຕ່າງໆຍັງຂາດຕົກບົກຜ່ອງ ສີ່ ການຕັດສິນວຽກງານວິທະຍາທິກອນ ແລະ ບັນຫາຂໍ້ຜິດພາດທີ່ເກີດຂຶ້ນຍັງບໍ່ທັນເດັດຂາດ ແລະ ສຸດທ້າຍກໍເປັນການສະໜັບສະໜູນຂໍ້ສະເໜີຂອງປະທານ ອພສ ແຂວງສາລະ ຂອງສາລະວັນນະເນາະ ທາງ ອພສ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດກໍມີບັນຫາເຊັ່ນດຽວກັນ ຄືການປະສານງານ ແລະ ການເຮັດວຽກງານຂອງ ອພສ ຍັງຂັດຂ້ອງຫຼາຍ ຍັງມີບັນຫາຫຼາຍເນື່ອງຈາກຂາດພາຫະນະ ແລະ ຂາດງົບປະມານໃນການປະສານງານນະເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເປັນການເສຍສະຫຼະຂອງພະສົງເອງ ທັງໝົດນີ້ກໍແມ່ນຜົນງານຫ້າປີຂອງຄະນະ ອພສ ແຂວງທີ່ໄດ້ຍາດມາໄດ້ ສຸດທ້າຍຂ້ານ້ອຍກໍຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ກັບແຂກຜູ້ມີກຽດທຸກທ່ານ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ແລະ ຂໍອວຍພອນໃຫ້ກອງປະຊຸມນີ້ຈົ່ງສຳເລັດ ຈົ່ງບັນລຸຜົນສຳເລັດຢ່າງສະຫງ່າງາມ ຂໍຂອບໃຈ
ແຫ່ງ ໃນນັ້ນມີມັດທະຍົມຕອນຕົ້ນ ແປດ ແຫ່ງ ມັດທະຍົມຕອນປາຍ ໜຶ່ງ ແຫ່ງ ວິທະຍາໄລສົງ ໜຶ່ງ ແຫ່ງ ແລະ ພາກປະລິຍັດຕີກັບທຳພາກບັງຄັບ ໜຶ່ງ ແຫ່ງ มีครูอาจารย์ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบท่าน ครูPaSum สี่สิบเอ็ดองค์ คฤหัสถ์หนึ่งร้อยสามสิบเก้าองค์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าท่าน ครูสอนวิทยาลัยสงฆ์ทั้งหมดมีสามสิบสองท่านหรือองค์ ในนั้นมีPaSum สิบสามองค์ คฤหัสถ์มีสิบเก้าท่าน ครูสอนมัธยมตอน ต้นสงฆ์ทั้งหมดมีอยู่เก้าสิบเอ็ดองค์ ในนั้นมีPaSum สามสิบองค์คฤหัสถ์หกสิบเอ็ดท่าน ครูสอนมัธยมสงฆ์ตอนปลายมีสิบสี่ท่าน และองค์PaSum แปดคฤหัสถ์สิบเก้า มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่องค์ ในนั้นมัธยมตอนต้นสงฆ์หกร้อยแปดสิบองค์มัธยมตอนปลายสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดองค์ แล้วก็มีวิทยาลัยสงฆ์ สามร้อยเจ็ดสิบสามท่านหรือหรือองค์ ในศกเรียนแต่ละศกเรียนในการเปิดการเรียนการสอนอยู่ในแขวงจำปาสักของพวกข้าน้อยนี้ ได้มีนโยบายและนโยบายเกี่ยวแก่กับการปกป้อง คุ้มครองบริหารทางด้านการศึกษาดังนี้ ก่อนเปิดการสอบเรียน อยู่ในแต่ละปีพวกน้อยได้เต้าร่วมพระสงฆ์สามเณรพอออกไม่ออก สารวัตรเฒ่าแก่ในโฮมอำนาจการปกครองแต่ละท้องถิ่น อยู่ในแต่ละโรงเรียนที่ใกล้ชิด เพื่อทำความเข้าใจ ให้แก่ ออกตนญาติโยมและพระสงฆ์เหล่านั้นเพื่อเป็นการอุปถัมภ์คำเพลคำจังหัน และให้ความช่วยเหลือรอบด้าน โดยเฉพาะ อยู่ในแต่ละโรงเรียน ในมีนโยบาย ให้พระสงฆ์นี้ และมีความสะดวกในการเดินทางเที่ยวโรงเรียนโดยเฉพาะในเมืองปากเซที่มีพระสงฆ์หนาแน่น และมีนโยบายให้เจ้าอธิการวัดสารวัตรแม่โฮม เป็นพระ รถขนส่งพระ มาเฮียนแต่ละมื้อ มาเฮียนแต่ละมื้อถือว่าเป็นภาระการจ้างรถนี้แม่นวัด อันนี้อย่างนึงที่นโยบาย และเฮ็ดให้พระสงฆ์เหล่านั้นไหลมาศึกษาเรียนเป็นปกติ อย่างอันที่สอง แม่นว่าไหลเต้าร่วม เจ้าอธิการวัดสารวัตรแม่โฮมเพราะว่า เพื่อให้เพิ่นเข้าใจเกี่ยวแก่กับเวียกงานการศึกษา ว่า ถ้าว่าบ่มีเวียกงานการศึกษา บ่มีโรงเรียนสงฆ์ ถือว่าพระสงฆ์นั้นจะบ่มีอีกแล้วในต่อหน้า พวกเขาเห็นได้ บอนที่บ่มีโรงเรียน ก็ถือว่าขาดพระสงฆ์ บอนใดที่มีโรงเรียนก็ถือว่าพระสงฆ์หนาแน่น อันนี้เป็นหลักที่เด่นชัด ฉะนั้นแล้ว ต้องได้เอาใจใส่ต่อนโยบายการศึกษาสงฆ์นี้เป็นหลัก ในทั่ว เขตปกครอง อันนี้เวียกหนึ่งที่มีเวียกนโยบาย จากนั้นก็เลยเฮ็ดเวียกนโยบายเกี่ยวแก่กับผู้สอน พระสงฆ์ ทั้งพระสงฆ์คฤหัสถ์ที่ไปขอฝึกงานและทั้งคฤหัสถ์ที่ไปฝึกงานและพระสงฆ์ที่จบจากวิทยาลัยหรือจบจาก โรงเรียนต่างๆได้มีนโยบาย มีจักพัดเพิ่ม ให้แก่ผู้เรานั้นอีก ตามระเบียบ มีจักพัดที่ทั้งรัฐบาลอนุญาตให้องค์หนึ่งแสนกีบ อันหน่อยหรือว่าที่มาก็เลยเพิ่มขึ้นอีกแสนกีบเป็นสองแสน อันนี้เป็นแบบหนึ่งที่นโยบายให้พระสงฆ์ เพิ่มผู้สอน ตื่ม จากนั้นนี้พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากต่างแขวง ต่างเมืองก็เลยจัดสรร วัดให้อยู่ และวัดมีสิทธิ์ที่จะรับ นักเรียนอยู่ เมื่อไรหากก็ได้รับอนุญาตจากคณะปปสเมืองและของการศึกษาสงฆ์แขวง ก็ถือว่าบ่บรรลุ ได้เฮ็ดให้การคุ้มครองของคณะปปสนี่คุ้มครองนักเรียนนำส่ง และจัดสรรสถานที่บ่อนหน่อยบ่หลายและก็บ่อนมีความอบอุ่นบ่อนมีขอบเขตของสัน จัดสรรให้อยู่อันนี้ก็เวียกหนึ่งที่ได้จัดสรรนโยบายให้แก่ พระสงฆ์นักเรียนอยู่ในเทศบาลเมืองปากเซ พร้อมเดียวกันนั้น อยู่ในแขวงจำปาสัก ของพวกขน้อยนี้ ก็ได้ นับแต่ปีหนึ่งพัน ปีศูนย์เจ็ดต่อศูนย์แปด ก็เลยมีการจัดตั้งโรงเรียน วิทยาลัยสงฆ์ขึ้นมาหรือว่าเป็นการริเริ่มสร้างตั้ง เป็นการบุกเบิกสู่ส้นหยาดแยง สอบหาวิธีทางกุ้มตัวเองเพิ่งตัวเองและสร้างความเข้มแข็งด้วยตัวเองสามารถสร้างตั้งวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นมา นับตั้งแต่ปีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดต่อปัจจุบัน ถือว่าการสร้างตั้งโรงเรียนดังกล่าวนี้ก็เลยเปิดการเรียนการสอนมาเป็นเวลาสี่ปีกับปีนี้ถือว่าได้จบมา หมวดหนึ่งแล้ว ในโรงเรียนวิทยาลัยสงฆ์เปิดใหม่มานี้ ก็มีนโยบายได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการได้เปิด เฮ็ดให้ยกระดับเจ้าอธิการวัดยกระดับคณะอปส ขันเมืองขันแขวง ที่มีวุฒิต่อเนื่องไหลให้เขาเจ้ามา ยกระดับอยู่ในระดับชั้นสูง โดยเฉพาะเลยแม่นคณะพศขั้นต่างๆในนั้นก็ได้ยก ระดับคณะพศนี่ไปหมวดหนึ่งแล้ว ในนโยบายเห็นว่าPaSum มีบ่หลายในนโยบายของพ่อออกแม่ออกที่เป็นครูสอน ให้เขามาต่อเนื่องไหลอยู่ในระดับต่อเนื่อง ของวิทยาลัย และปัจจุบันนี้ นักเรียนภาคพิเศษ เสาร์อาทิตย์ ก็ได้จบไปหมวดหนึ่ง จบไปหมวดหนึ่งและหมวดที่สองดำเนินการต่อดำเนินนี้ก็มีอยู่ สองร้อยสิบฐานสิบองค์รวมกันเขา เนี่ยภาคปกติอีกก็คือ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นผลงาน ในระยะห้าปีผ่านมา ที่สู่ส้นหยาดแยงและสอบ หาทุกวิธีทางและทุกรูปการเพื่อสร้างความเข้มแข็งโดยตัวเอง เหตุให้การศึกษามีการขยายตัวพอควร และความเดียวกันนั้น ก็ยังได้สู่ส้น สร้างอาคารเรียน หนึ่งหลัง ความยาวนี่เป็นห้าสิบเอ็ดเมตร แล้วระดับสูงมีสี่ชั้น มีอยู่สามสิบเอ็ดห้องเรียน มียี่สิบสี่ห้องน้ำอยู่ในหันที่จัดเป็นห้องการห้องประชุมห้องเรียน ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าไหลอยู่ประมาณแปดสิบปลายเปอร์เซ็นต์ ยังตั้งแต่ปูกะโลติดฝาประตู และก็เทกันเปื้อนก็ถือว่าสำเร็จคาดว่าในท้ายปีสองพันสิบเอ็ดนี้จะได้นำใส่ต่อหน้า นี่ก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่ง ในการมีการจัดการก่อสร้างทั้งหมดอันก็ปัจจุบันนี้ก็งบประมาณเจ็ดตึกกว่ากีบ เงินคำเป็นแก้วทั้งหมดที่นำใส่ใจก็แม่นได้มาจากศรัทธาของญาติโยมจากภายในและอยู่ต่างประเทศ ให้การสนับสนุน ในการก่อสร้างทางโรงเรียนวิทยาลัย ในการก่อสร้างอาคารเรียนอันนี้แม่นได้รับการอุปถัมภ์จากอำนาจการปกครอง ทุกขั้นแต่ขั้นพื้นฐานขั้นเทิงอปส ทุกขั้นแต่ขั้นลุ่มขั้นเทิงในเอื้ออำนวยความสะดวกรอบด้านในการควบใหม่ของมืออันนี้เป็นจุดดีที่สุดสนั่นจึงเฮ็ดให้การเปิดการเรียนการสอนของวิทยาลัยสงฆ์จำปาสักในระยะห้าปีผ่านมามีท่าขยายตัวเป็นก้าวๆและก็ได้สร้างอาคารมาเป็นเวลาปีที่สี่ก็ถือว่าแล้วสำเร็จ แต่ย้อนศรัทธาของพ่อแม่ออกญาติโยมครูบาอาจารย์ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือและสุขยูชี้นำนำพาหลายๆด้านแต่ละองค์ ตลอดฮอ พระสงฆ์สามเณรในทั่วแขวงจำปาสักก็มีความร่วมไม้ร่วมมือด้วยกันออกตนญาติโยมทั้งหมดก็ มีศรัทธาร่วมกัน อันนี้มันอันหนึ่งที่เป็นผลงานที่พ้นเด่น ตอนเดียวกันนั้น เมืองทั่วแขวงจำปาสักที่เป็นผลงานพ้นเด่น ก็ สิบ่เว้าดอกเรื่องว่าการก่อสร้างกุฏิวิหารพระธาตุเจดีย์ก็สิ เหมือนเหมือนกับแขวงอื่นๆและก็สิเว้าเวียกมันที่เป็นพ้นเด่นพิเศษ ในช่วงระยะที่ก่อสร้างอาคารเรียน อ่าข้าน้อยเองหรือว่าอาตมาเองก็ได้นำพาออกตนญาติโยมพระสงฆ์ ไล่สร้างสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติติดพันกับวัฒนธรรม โดยเฉพาะก็เป็นสร้างอยู่ที่วัดภูสวัสดิ์ ซึ่งเป็นวัดหนึ่งหรือที่เป็นผู้หน่วยหนึ่งที่ติดพันกับตัวเมืองปากเซ เมืองโพนทองและใกล้แม่น้ำหรือว่าข้ามน้ำของ ก็ถือว่าดำเนินการมา เป็นเวลาสามปี ปัจจุบันนี้ก็เลย เฮ็ดหนทางขึ้นสู่หลังภูแล้ว ก็ถือว่าเทเบตงตั้งแต่พื้นที่ขึ้นไปเป็นเวลาความยาวแค่ประมาณห้ากิโล เฮ็ดให้ ผู้หน่วยนี้เป็นบ่อนแหล่งท่องเที่ยว เป็นบ่อน จัดตั้งปฏิบัติในด้านศีลธรรม และก็เป็นบ่อนเอกอ้างทะนงใจแก่ชาวแขวงจำปาสักก็คือ ชาวลาวทั่วไป จากนั้นนี้ ในปัจจุบันนี้พวกน้อย ได้สังรวม ในการก่อสร้างนับตั้งแต่สร้างกุฏิวิหารธาตุเจดีย์และอื่นๆทั้งหมดนี่แหละเหมือนแขวงอื่นเพิ่นได้รายงานหน่อยก็สิบ่สังรวมว่าสร้างมากเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ได้สังรวมตัวเลขที่มันหมด เออสังรวมตัวเลขที่มันหมดเพื่อพิจารณา ในเบิดทั้งหมดนี่หนึ่งร้อยสิบห้าตื้อ สองร้อยเก้าสิบแปดล้านเจ็ดแสนแปดสิบแปดพันสี่ร้อยสี่สิบกีบ หรือว่าหมดอยู่หนึ่งร้อยสิบห้าตื้อ สองร้อยเก้าสิบแปดล้านเจ็ด อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สี่ร้อยสี่สิบกีบ ในระยะห้าปีผ่านมา อันนี้ก็เป็นมา ผลงานหนึ่งที่ได้ ปลุกระดม ได้แผ่ศรัทธาให้ออกตนญาติโยมมี การช่วยเหลือ ในการ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาพุทธศาสนา ใน ระยะห้าปีผ่านมานี้ ฉะนั้นเวียกที่ต่อหน้าไปนี้พวกข้าน้อยขอขอเสนอเป็นเวียก อันพ้นเด่น ระยะผ่านมาก็คือดังกล่าวฉะนั้นเวียก ที่จะขอเสนอต่อกองประชุม ในตอนหน้าไปนี้เพื่อเป็นความเอกภาพและความมั่นคงความปรองดองและความสามัคคี และความหนาแน่นในตอนหน้าในเวียกงานบริหารองค์การพุทธศาสนาของพวกเรา อยากเสนอปัญหาที่หนึ่ง แม่น ระบบการจัดตั้ง ระบบการจัดตั้งขององค์การพุทธศาสนาของพวกเรานี้ หลายๆองค์ ก็เสนอผ่านมาก็เหมือนเหมือนกัน บางท่านคือพระอาจารย์สุรสก็อยากเสนอให้เพิ่มกรรมาธิการอีก ก็ยังดี ถ้าบ่เพิ่ม ก็จะขอให้แบ่งจัดตั้งขึ้นในแต่ละกรรมาธิการมีหลายหน่วยงาน ยกตัวอย่างคือกรรมาธิการศึกษา เฮาสิตั้งมีจักหน่วยงาน ตั้งจักจักแผนก ที่มีความรับผิดชอบขึ้นมาเติม และกับกรรมาธิการสาธารณูปการให้มีจักหน่วยงานและจักแผนกเพิ่มอีก เพื่อเฮ็ดเวียกให้มันรอด และกับกรรมาธิการเผยแผ่กรรมาธิการศึกษาปกครองก็เช่นเดียวกัน และให้เพิ่มแต่ละหน่วยงานมีหน่วยงานมีแผนก ขึ้นกับกรรมาธิการนั้น